สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะ วันนี้ก็จะพามาชมขุนแผนสไตล์ขุนแผนนะครับผมเนาะก็สมเด็จมาแล้วครับผมมีสมเด็จมาแล้วสมเด็จมาแล้วสำหรับใครที่ โทรสอบถามกันเข้ามาครับผมเนาะก็ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็รีบติดต่อด่วนครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมเนาะรู้สึกว่าจะราคา หลักร้อยเนาะราคาถูกอยู่ถือว่าถูกอยู่ครับเนาะ ก็ลองทักกันเข้ามาครับผมเนาะ ก็อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนาะครับผมเนาะก็ฝากกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเนาะก็ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์น้องทุกคนเนาะตอนนี้ก็700กว่าท่านน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ น้องก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะทั้งไทยและต่างประเทศทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาเนาะซื้อขายกันเข้ามาเนาะบางทีอันไหนผิดพลาดประการใดน้องก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะก็ ชี้แนะกันมาได้นะครับผมถ้าน้องผิดพลาดในประการใดเนาะเรื่องการแพ็คของส่งของอะไรยังไงเนาะครับผมเนาะก็ แนะนำกันเข้ามาได้ครับผมหรือข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปบิดเบือนไปเนาะก็แนะนำเข้ามาได้ครับผมเนาะก็น้องยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีแก้ไขเพื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลให้คนรุ่นหลังหรือ ลูกศิษย์ใหม่ๆได้เข้ามาชมและได้ศึกษากันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมไม่บิดเบือนไม่แต่งแต้มสีสันเข้าไปนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ กราบขอบพระคุณเนาะลืมผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับก็กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดเนาะทางฝั่งอเมริกาครับผมที่สนับสนุนน้องเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็เป็น กำลังเป็นแรง ผลักดันอีกส่วนหนึ่งนะครับก็พี่ชายทางต่างประเทศนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะก็ กราบขอบคุณที่ support น้องนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ เสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋ที่ support น้องทางฝั่งเอเชียเนาะทาง ฝั่งเอเชียเนาะก็ถือฝั่งเอเชียเนาะ <laughs> น้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ที่ support มาก็เสียนุก็ เสียนุก็ได้ให้ ของแจกจีวรก็รู้สึกว่าก็ยังเหลืออยู่เนาะเอาไว้แจกน้องก็ไม่อยากแจกใครเยอะน้องก็ไม่สามารถให้ใครเยอะได้เนาะก็ขออภัยครับผมก็ให้พอดีพองามครับผมเนาะ ก็เล็กๆน้อยๆครับผมเนาะก็เป็นจีวร หลวงพ่อไฉนเนาะสำหรับคนที่เอาพระหลวงพ่อไฉนเนาะน้องก็จะแถมไปด้วยเนาะครับผมเนาะน้องก็จะอยากให้ได้กันทั่วถึงทุกคนสำหรับคนบูชาผมเนาะ ครับผมน้องก็ถ้ามีของแจกไม่ต้องกลัวครับน้องแจกให้หมดนะครับผมเนาะก็อย่าลืมทวงกันเข้ามาก็ได้ครับถ้ามีน้องก็แจกถ้าไม่มีน้องก็ขออภัย ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมเนาะถ้าใครอยากติดต่อน้องก็ นี่ครับสแกน QR code เนาะครับผมเนาะสแกน QR code เนาะถ้าสแกนไม่ติดก็นี่ครับถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาเบอร์โทรก็ได้ค้นหาเบอร์โทรเนาะค้นหาเบอร์โทรน้องเนาะหรือโทรมาก็ได้ถ้าใครเล่นไลน์เล่นเฟซเล่นโซเชียลไม่เก่งเนาะครับผมเนาะโซเชียลอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็เป็น ชื่อไลน์น้องนะครับผมเนาะเด็กวัดเนาะ888เนาะครับผมเนาะก็ อันนี้ธนาคารอันนี้ก่อนเผื่อถ้าใครทักไลน์มาถ้าเป็นธนาคารอื่นเนาะถ้าเป็นธนาคารอื่นบัญชีอื่นก็ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเป็นชื่อกับนามสกุลนี้ก่อนกดยืนยันเนาะให้เช็คชื่ออ่านชื่อนามสกุลก่อนเนาะครับผมเนาะนี่ครับด่วนถาเนาะครับนามสกุล <laughs> ส่วนมากจะมีคนอ่านผิดเนาะดอเด็กเนาะครับผมด่วนถาเนาะครับผมเนาะก็ อันนี้กันเข้ามาก็ ช่วยไอ อ๋อแบตหมดดีวะ ว่าอายุถึงไอขออภัยครับ <laughs> ก็ เช็คชื่อกันนามสกุล กัน ก่อนนะครับก่อนเงินออกจากกระเป๋าเนาะเพราะถ้าเงินออกไปแล้วน้องก็ไม่สามารถติดตามให้ได้นะครับผมเนาะถ้าเป็นเงินถ้ากดผิดประการใดเนาะครับผมเนาะก็ถ้าสมมติว่าเป็นบัญชีอื่นเนาะอันนี้ก็บัญชีหลักๆไว้ก่อนนะครับผมเนาะก็เร็วๆนี้ก็จะมีบัญชีอื่นเพราะว่าเผื่อบางทีมันปรับปรุงแก้ไขกันไอ้เรื่องระบบของธนาคารนะครับก็เขาก็จะอัปเกรดให้มันใหม่ๆให้มันทันสมัยขึ้นนะครับผมเนาะ ก็ลองทักมาคุยกันนะครับก็ขอเน้นเป็นชื่อผมนะครับผมเนาะก็เน้นเป็นชื่อผม นี่ครับโอ้อันนี้ก็เคียงเนาะกันวางสิ <laughs> วันนี้แผ่นบางๆหากินน้องหาไม่เห็นเนาะ น้องหาไม่เห็นอันนี้ก็เป็น สไตล์ขุนแผนเนาะอันนี้สมเด็จน้องมาโชว์น้องเคยลงแล้วเนาะครับผมเนาะแต่ลงแบบอันนั้นตะกรุดเงินมั้งอันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อสีแดงเนาะครับ เป็นเนื้อสีแดงเนี่ยมีคนเข้าถามกันเข้ามาถึงเนาะรู้สึกว่าจะสร้างไม่ถึง200องค์ด้วยครับผมเนาะสร้างแค่199องค์นะครับผมเนาะแล้วก็มาราคาหลักนี้ก็ถือว่าราคาถูกครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะมีน่าจะมีผงพระธาตุหมื่นหินแล้วก็พระธาตุศิลาแรงไอ้ พระสมเด็จศิลาแรงเนาะผสมอยู่ด้วยเนาะครับผมเนาะเพราะว่า ผมว่ามวลสารต่างๆนะครับอันนี้เพราะสร้างเปิดสวนสงฆ์นะครับเขาเรียกว่าไอ้แจกทานเปิดสวนสงฆ์นะครับ นี่ครับเนื้อผงเก่านะครับผมผงสมเด็จเนาะวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับผมเนาะเป็นนี่ครับแต่ละ พระแต่ละองค์แต่ละสีก็อาจจะมีสีซีดสีเข้มกันไปแตกต่างกันไปนะครับผมเนาะรู้สึกว่าได้ข้อมูลมาว่าสร้าง190องค์นี่มั้งไม่ถึง200องค์ครับผมเนาะ ก็สวยงามครับผมเนาะสร้างน้อยด้วยฝังตะกรุดอันนี้นะฝังตะกรุดอันนี้แต่ฝังตะกรุดเงินนี่น้องไม่แน่ใจเนาะแต่ฝังตะกรุดเงินน้องหมดแล้วเนาะรู้สึกว่าจะมีแต่ฝังตะกรุดแบบนี้นะครับผมเนาะ สวยงามครับผมเนาะนี่ครับโอ้ย โฟกัส บ่โฟกัสเลยว่ามือนี้ นี่ครับสวยงาม สวยงามครับผมเนาะอันนี้ปั๊มมือนะครับปั๊มมือทุกองค์นะครับพิธีก่อนปั๊มก่อนอะไรหลวงพ่อทำตามพิธีนะครับปลุกเสกยันเครื่องปั๊มนะครับเนาะครับผมปลุกเสกของปลุกเสกเลยครับผมมวลสารโอ้ถือว่าสวยอยู่ครับเนาะสวยสวย มวลสารก็มีเห็นเขาว่ามีมวลสารของพระธาตุหมื่นหินไอพระธาตุหมื่นหินพระธาตุศิลาแรงนะครับผมเนาะ สำหรับ นี่ครับเนาะอันนี้น้องจะให้ชมเป็นองค์ที่สองเนาะก็มันก็จะแตกต่างกันไปหน่อยนึงแต่บล็อกเดียวกันครับบล็อกเดียวกันหมดนะครับผมบล็อกเดียวกันหมดครับเนาะ นี่ครับเนาะด้านหลังมวลสารครับผมมวลสาร เด็ดๆทั้งนั้นครับผมเนาะเป็นรวมคล้ายๆว่ารวมมวลสารนะครับรวมมวลสารนี้ครับเนาะเป็นเม็ดเป็นเม็ดบางองค์ก็เห็นเป็นก้อนเป็นก้อนก็มีครับผมเนาะสำหรับ สมเด็จนะครับเนาะ นี่ครับเนาะก็ยังไม่มีปลอมอันนี้น้องรับประกันแท้นะครับอันนี้ของแท้เลยนี่ครับตะกรุดเนาะตะกรุดหลวงพ่อครับผมเนาะออกจากวัดเลยครับเนาะอันนี้ออกจากวัดแต่น้องไม่ได้ไปเอาอยู่วัดเนาะครับผมเนาะเพราะว่าน้องไปไม่ทันมันหมดก่อนนะครับผมเนาะน้องก็ไม่ค่อยรู้ข่าวเท่าไหร่เนาะก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะจังหวัดใกล้เคียง ปริมณฑลนะครับผมเนาะมาเรามาดู ขุนแผนเนาะกำลังมาในตอนนี้ครับผมเนาะก็ส่งออกจีนออกไต้หวันก็เยอะครับผมสำหรับขุนแผนองค์นี้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพิเศษด้วยนะครับองค์พิเศษ ก็ราคา ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ อันนี้ราคาก็ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่แกะซีลนะครับรู้สึกว่าน่าจะเขาให้ลุ้นเลขมั้งนี่ครับมันมีเลข ข้างใต้ เลขโค้ดข้างใต้เนาะแต่ว่าน้องก็จะแกะเพราะว่า มันขยับเห็นไหมมันขยับเวลาส่งน้องกลัวพระแตกครับผมมันต้องได้ลองพระเนาะเดี๋ยวน้องก็จะแกะเลย น้องก็ขออนุญาตแกะเลยเพราะว่า เกิดส่งไปอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับให้พี่ๆลุ้นเลขเนาะ มันก็ส่องเห็นเลขเหมือนเดิมเนาะลุ้นเลขยังไงเนาะ <laughs> ก็ส่องเห็นเหมือนเดิมเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องลุ้นเลขเนาะจุดนี้เนาะอันนี้น้องก็ไม่ นี่เนาะน้องก็เป็นแค่งงๆ <laughs> เป็นงงๆเฉยๆนะครับผมเนาะ มันก็เห็นเนาะถ้าตามนี่ครับเนาะนี่ครับพี่ลองทำดูเนาะถ้าใครอันนี้ไปมียอดแค่2องค์ครับมียอดแค่2องค์นะครับนี่ อันนี้รู้สึกว่าจะพิเศษฝังตะกรุดนะครับฝังตะกรุดไม่เนี่ยข้อมูลนี่เดี๋ยวน้องหามาในคลิปหลังดีกว่าเนาะ คลิปนี้นี่น้องได้มาด่วนๆเนาะนี่ครับอันนี้ตะไบเงินตะไบทองนะครับด้านหน้านะครับผงตะไบเงินตะไบทองตะกรุดสองข้างซ้ายขวาครับผมเนาะ เนื้อล่างๆนี่ไม่น่ามีมั้ง อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับชานหมากเกี่ยวกับอะไรของหลวงปู่ครับผมเนาะพญาปลาไหลเผือกครับผมเนาะอันนี้ก็ เมตตามหานิยมแรงเหมือนกันครับผมแรงแรงเนาะเป็นสรรพวิชาของหลวงปู่อีกแขนงหนึ่งนะครับที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากสมเด็จรุ่นเนาะน่าจะใช่เนาะครับผมเนาะ ก็สร้าง โอ้อันนี้ฝังตะกรุดก็ถือว่า เนื้อบนเหมือนกันนะครับเนาะก็เนื้อนะเป็นเนื้อกลางๆนะครับไม่ถึงกับเนื้อบนเนาะเป็นเนื้อกลางๆถ้าเนื้อบนก็อาจจะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองอะไรประมาณนี้โอ้กล้องซูมเด็ดสมเด็จนะ <laughs> โอ้เนาะแสดงว่าคนชมนี่ต้อง เน้นแต่สมเด็จนะครับผมเนาะนี่ครับขุนแผน ปลาไหลเผือกก็โชคลาภ ก็มีครับผมโชคลาภก็มีคนถูกเลขถูกหวยประจำอยู่ ครับผมกับสมเด็จครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็ราคาตอนนั้นน้องกำลังหาอยู่นี่ ตอนนั้นรู้สึกเขา เปิดกันมันยังไม่แพงครับผม แต่อันนี้ก็ราคานี้ก็ตะกรุด2ดอกนะครับเนาะราคานี้ตะกรุด2ดอกแต่ขนาดตะกรุดเนื้อล่างๆนี่ไม่มีตะกรุดเนี่ยเขาก็เล่นหากัน 400-500 แล้วครับเนาะน้องบอกตรงเลยถ้ามาผ่านน้องอีกก็ 600-700 ได้ครับผมเนาะเนื้อล่างๆนะ เนื้อล่างๆก็คือไม่มีตะกรุดเนาะอันนี้มีตะกรุดด้วย ครับอันนี้ก็เลขอันนี้รุ่นเลขอันนี้ก็โอ้อันนี้ก็ทองออกมาทองเหมือนกันครับปัดหน้าปัดเงินนะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้ก็เลขนะครับ อันนี้ก็ฝังตะกรุด2ดอกครับผมเนาะ มวลสารเหมือนกัน สวยงามครับผมเนาะ น้ำมาอาอุ เนาะนายใช่นี่ครับดูมวลสาร โอ้มวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนี่ครับเนาะ มวลสารน่าจะมีมวล นี่ครับมวลสารเดี๋ยวน้องหาข้อมูลน้องอาจจะโพสต์ใน YouTube น้องก็ได้นะครับผมเนาะโพสต์เรื่องมวลสารนะครับให้พี่ๆไป หาได้ให้พี่ๆได้ไปอ่านนะครับผมเนาะเรื่องมวลสารครับผมเดี๋ยวถ้าน้องมีน้องเห็นน้องได้นะครับผมเนาะ ก็สวยงามครับผม รู้สึกว่าน้องได้รูปหลวงปู่มาเดี๋ยวน้องจะแถมให้นะครับผมถ้าใครเอาเยอะนะครับผมเนาะก็ถ้าราคาเหมาน้องจะคิดอีกแบบนึงนะครับ ก็ลองมาต่อรองกันคุยกันเพราะว่าแต่ละองค์น้องก็ไม่อยากบวกเยอะครับผมน้องก็ไม่อยากบวกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าบวกเยอะมันก็จะดูแพงเนาะแล้วก็เอาแบบสบายๆกระเป๋าพี่ๆนะครับบางคนงบมากงบน้อยมันไม่เหมือนกันนะครับก็เข้าใจเรื่อง คนอยากได้พระอยากเช่าพระนะครับผมเนาะอันนี้ก็ปลาไหลเผือกครับผมเนาะก็จะเป็นตำนานบทใหม่ของปี65นี้นะครับผมเนาะก็ออกมาหลายเดือนเอ้ยออกปี64หรือ65ปี65ครับผมเพิ่งออกได้เดือน2เดือนนี่ครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮาอยู่ครับผมเพราะว่า มีคน เอาไป เล่นหวยก็ถูกครับผมเนาะก็ถูกก็มีโชคลาภเนาะบางคนก็เอาไปเล่นสาวก็ดีครับผมเนาะเล่นสาวก็โอ้ ได้เมียฝรั่งพูดดีล่ะ มันพูดใช่ไหม <laughs> ได้เมียฝรั่งก็คิดดูว่าหา ผู้สาวได้ผัวฝรั่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าผู้ชายนี่ได้เมียฝรั่งนี่มันก็ งงเติบอยู่เด้ครับ <laughs> มันก็งงงอยู่ มันก็งงอยู่นะครับ มันก็หายากนะครับ ที่ได้เมียฝรั่งเนาะก็ มีไม่มากนะครับ ที่ว่าจะได้เป็นเมียฝรั่งอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ดีฝรั่งก็ติดต่อมาอะไรเงี้ยนะครับ มาสู่ขอพร้อมผู้ดี <laughs> มาสู่ขอด้วยนะครับผมเนาะสำหรับขุนแผนปลาไหลเผือก ทำมาหากินค้าขายก็ดีก็รุ่งครับผมเนาะสำหรับนี้บางคนเอาไปวางร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ดีเหมือนกันครับผมเนาะ อันนี้ มันก็ใส่ดีคือกันเดียว เนาะ มันก็แน่นอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งไปผมจะลองไปให้เนาะเพราะว่ากลัวพระแตกผมก็เลยแกะซีลเนาะน้องก็ขออนุญาตแกะซีลเนาะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็สมเด็จเห็นคนทักมาก็ เอามาวางนะครับผมถ้าใครสนใจก็ ทักมาครับสำหรับสมเด็จเนาะก็ยังมียอดอยู่ยังมียอดอยู่ครับผมเนาะก็วันนี้ก็วันที่ 19 เดือน 5เนาะครับผมเนาะ19 เดือน 5เนาะครับ 19 เดือน 5 ไอ้65 <laughs> คิดนานไปหน่อยพอดีฝนตกฝนตกครับผมฝนตกเนาะกังวลเรื่องฝนหน่อยนึง กลัวน้ำท่วมครับเนาะถ้าน้ำท่วมนี่แย่เลยครับ <laughs> น้ำท่วมนี่แย่เลยตกมันหนาว <laughs> ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ